โอ้ยโอ้ย ล้อฟรีอ้วน ล้อฟรี น่ารักจังอะ แล้วอีกอันหนึ่งอะลูกอีกข้างหนึ่งอะ ไอ้ที่หูหนูน่ะ อะไรกะที่หูหนูน่ะอะไรกันล่ะ เออ โตเป็นสาวแล้วเว้ยจิ๋วพี่โตเป็นสาวแล้วนะ โอ้ฝีล้ออ้วนเมื่อกี้เห็นป่ะ ฝี ไม่เขาจะกระโดดขึ้นประตูกระโดดขึ้นไม่ไหว เมื่อคืนเขาไปนอนกับแม่ยันตีสองครึ่ง เขานอนดูแมลงบนหลังตู้นอนจะหลับหรือแม่แค่แอบมองไม่กล้ากระดุกกระดิกกลัวมันตื่นลงมากวนพี่มันพี่มันก็นอนกับแม่ข้างล่าง ขำอ่ะแล้วมันก็หลับพี่มันหลับก่อนแล้วมันก็หลับอย่าเล่นเท้ากับน้อง ไม่ไม่ชอบให้เล่นอ่ะอู้นอนนั่นไหมน้องก็ไม่ชอบเห็นไหม อย่าไหมมันทีบหนูด้วยไหมอ้วน ไอ้นี่เสพว่ะ ไม่ยอมหรอกชาแล้วแม่ซื้อลิปสติกมาเนี่ยอืม อืมอืมอืมเอาสิเอาสิเอาสิ มันก็ไม่ยอมพี่มันแซ่บพี่พี่ทะเลาะอะไรลูก หนูหนูลงมาก่อนลงมาก่อนอ้วน อ้วนอ่ะเอาผ้าบนหลังตู้เย็นนั้นขึ้นไปให้แม่ด้วยหวีก็ขึ้นไปด้วยน่ะเอาไปแขวนไว้ให้เรียบร้อย เอาแขวนจัดระเบียบให้เรียบร้อยลูกเออ จิ๋วมานี่ดิจิ๋ว มานอนบนกัญชาแมวนี่มา เข้าซ่วม